สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำพัตเตอร์ตัวใหม่ของ TaylorMade นะครับ Spider GT Max นะครับ เป็น Spider ที่มีฟีเจอร์สำหรับการปรับให้เหมาะสมกับท่านนักกอล์ฟนะครับเทคโนโลยีโดยรวมนะครับ ด้านบนเนี่ยเราเป็นอลูมิเนียมอลลอยน้ำหนัก 148 กรัมนะครับ และด้านล่างเนี่ย ส่วนที่เป็น slide weight เนี่ยน้ำหนัก 98 กรัม แล้วก็ยังมีทังสเตนซ้ายขวาอีก 40 กรัม ตัวทังสเตนตัวนี้นะครับ โดยปกติเนี่ยมันจะถูกเซตอยู่ที่ standard นะครับสำหรับคนที่อาจจะพัตต์ปิดและเปิดได้ในเวลาเดียวกันนะครับ ตัว setting ที่อยู่ตรงกลางนะครับ มันจะช่วยให้คุณสามารถปะทะลูกได้หนักแน่นขึ้นนะครับ กันหน้าไม้ที่จะ twist เวลาปะทะลูกนะครับ ส่วนสำหรับคนที่มีปัญหานะครับ เรื่องพัตต์เปิด เราสามารถเลือก setting เนี่ยมาที่ตำแหน่งด้านหน้าก็คือเบอร์ 3 มันจะทำให้เราพัตต์เปิดน้อยลงนะครับ ส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องพัตต์ตบบ่อยๆ ที่เขาเรียกว่าพัตต์ปิดนะครับ พัตต์ปุ๊บหน้าไม้เนี่ยมันจะ ปิดเข้าซ้ายเนี่ยเราเลื่อน setting เนี่ยมาไว้ข้างหลังเลยนะครับ เป็น setting เบอร์ 1 ตัวเนี้ยมันช่วยให้เพิ่มค่า MOI ทำให้เราพัตต์ตบได้ยากขึ้นนะครับ แล้วก็ส่วนหน้าไม้นะครับเป็นเทคโนโลยี Pure Roll ที่มี insert ซิลิโคนด้านใน ช่วยให้เวลาปะทะลูกเนี่ยทำให้ลูก roll ออกไปได้ดี แล้วก็ในส่วนของก้านนะครับ ตัว Spider GT Max นะครับ เป็นก้าน KBS 120 กรัม grip เป็น Super Stroke นะครับ ตัวนี้เนี่ยมีความยาว 34 35 ให้เลือกนะครับสำหรับท่านที่สนใจอยากจะสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องSpider GT Max นะครับ สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ Facebook CCK Group เน้นๆนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ต้องการทดสอบเครื่องที่ CCK Golf Improvement Center เรามี Quintic Ball Roll สำหรับให้ท่านนักกอล์ฟเนี่ย ได้เห็น stroke ของท่านเองได้เห็นบอลที่มัน roll ออกไปเป็นยังไงนะครับ สามารถเข้ามา test ได้ที่ CCK GIC แล้วก็ ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วไปถ้าสนใจที่จะซื้อนะครับ ก็มีจำหน่าย นะครับ ทั่วประเทศนะครับ โดยเฉพาะที่โอลิกอฟธนิยพาซ่าขอบคุณนะครับ